อ่าสวัสดีครับ ผม Namono นะครับ วันนี้จะอยู่ในเกม Minecraft Pocket Edition อีกเช่นเคยนะครับ อ่า อยู่ใน Survival Creative ใหม่นะครับ อ่า Creative ใหม่อันใหม่ครับ ชื่อใหม่ครับ ไม่มีชื่อฮะ ไม่มีชื่อเนาะ เกิดไหนวะ โอ้โห ครับไปก่อนแล้ว ไปตัดต้นไม้ครับ ก่อนอื่นต้องตัดต้นไม้ครับ อืม นะครับ มือ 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 ตัดไม้โคตรช้าเลยครับ โคตรช้าเลยเนี่ย สร้างบ้านไหวไหมเนี่ย โคตรช้าเลยเนี่ย อาเวรกรรม ไอ้บ้า เออ เร็วดีบ้าดู นี่ครับ เพิ่งเริ่มนะครับ อืม อืม โคตรช้าแม่ง เคที อืม Survival ก็ดีอยู่อย่างหนึ่งนะครับ มีหัวใจ ถ้า Creative ถ้า Survival มีเป็น Creative นะ เอ้ย ถ้า Creative เป็น Survival นะครับ ดีมากเลย อื้อหือ คนอื่นจะตอนแรกจะไม่ตัดไม้ก่อนก็ได้นะครับ แล้วแต่ครับ แล้วแต่คนเลยครับ ว่าจะสร้างบ้านไหนดี อะไรยังไงดี ที่ไหนดีครับ หายี่สิบไม้แล้วก็ค่อยไปสร้างบ้าน โอเคไปไปสร้างบ้านกันนะ ไม้เพิ่มมาอีกเลย ไปสร้างบ้านนี้ดีกว่าครับ อืม เฮ้ยมีอ้อยด้วย มีอ้อยอ้อยอ้อยเจออ้อยด้วยเจออ้อยด้วยครับ อ่ามาเลย ครับสติ๊กครับขอนไม้ครับ อ่า ครับขึ้นเคเบิลเอา ครับขึ้นเคเบิลวางครับ มานี่ชึบอาชึบครับดาบ ครับมาครับขวาน ครับ pickaxe นะครับน่าตอน อ่ามาวางวางวางประตูก่อนเลย ชึบชึบเอา อืม นะครับ อ่าบ้านบ้านไม้ธรรมดา ไม่สวยครับ ไม่ บ้านไม่ค่อยใหญ่ก็ได้นะครับ ตามใจท่านผู้ชมนะครับ ว่าจะเอาบ้านเท่าไหร่ยังไง กะเองได้เลยครับ ผมเอาบ้านเล็กๆนะครับ อ้าว จึ๊บจึ๊บอืม โอเค ต่อต่อจึ๊บจึ๊บเอา วางผิดอีกแล้วครับอืม บ้านก็เล็กเลย จึ๊บจึ๊บ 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 เอาวิน เอา คนที่เริ่มใหม่ๆนะครับนี่ สร้างบ้านเล็กๆก่อนอย่างนี้ก่อนได้เลยนะครับ เอาไว้แกะแกะแกะ แล้วก็เอาขนแกะไปทำเตียงนอนได้นะครับ อืม แกะมันโคตรวิ่งเร็วเลย เรียบร้อยนี่ขนแกะครับนี่คือขนแกะครับ นะครับ สร้างได้ ครับ อืม แล้วก็จะได้เนื้อแกะมาด้วย นะครับ นี่ทรายครับทรายทราย ใส่เอาไปขุดเตาเผาก่อน มันต้องเอาไปขุดเตาเผา ต้องไปขุดหินก่อนครับถึงจะได้เตาเผาแล้วก็เอา ทรายนี่ไปเผาครับแล้วก็จะได้กระจกมานะครับ นี่ครับทรายทราย จุ๊บเอาไหนเวรกรรมน้ำ อืม นี่ตัดอ้อย ก่อนเอาวีนเอาล่วง อ้าวหวัดดี นี่ไก่ไก่ครับไก่ จุ๊บจุ๊บอ่าได้อ้อยมา ครับอ้อย อ่าคนที่เริ่มเล่นๆครับสร้างบ้านอย่างนี้ก่อนเลยนะครับ อ่าใครชอบคลิปนี้ครับกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับ อ่าโอเคครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ